มันมี
เฮลิคอปเตอร์แหละถูกต้องแล้ว นี่ จิ้มเบาๆ
แหวน
แวนรถอะไรครับ
ล้อตู้
เก่งมาก นี่
รถไซเคิล
รถอะไรครับ
รถไทย
เก่งมาก อ่านี่ จิ้มดู
ค่ะ
รถอะไรครับ
รถ
truck
รถบรรทุก
เก่งมาก เยี่ยม ไหนอ้าว จิ้มเลย
เรือเสียชุก
<laughs> ภาษาจีนเลย เอาภาษาอังกฤษก่อน
ยี
จี๊ป
ยี
รถอะไร
รถจี
เก่งมาก เอามีไหน นี่ จิ้มไหม
บุด
boat แปลว่า
บอดเรือใบ
เรือ เก่งมาก แล้วนี้อ่ะ
จะ
ship
วี
ship
กิ
ship แปลว่า เรือ
เรือใบ
เรือเหมือนกัน นั่นอะไร
แวบ
raft แปลว่า
เรือ
เรือยาง อันนี้เรือยาง อ้าว อันนี้มั่ง อ้าว ขยับมา นี่จิ้ม นี่ จิ้มไปที่มือ นี่ head
ไม่เอาเรื่องนี้
head คืออะไร เอาอันนี้ก่อน head คือ
โอเค
head คือ
ไป
หัว
กา
อันนี้
กากากา